ครับสวัสดี FC ทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแหลบพระรวยครับพี่น้อง FC ทุกท่าน วันนี้มาตามตัวเลขและแนวทางของปู่คงครับพี่น้อง FC ทุกท่านเมืองโคราช หลังจากตัวเลขและแนวทางของเพิ่น เขามานี่ หางวดเต็มๆแล้วครับตั้งแต่ที่ว่าเขาเนื้อๆเน้นๆมานี่พี่น้อง FC ทุกท่าน งวดที่แล้วก็มาเต็มๆวันนี้มาตามต่อครับพี่น้อง FC ทุกท่านงวดที่แล้ว14พี่น้องบ่ได้จับจักดีเลยงวดนี้มาตามต่อครับพี่น้อง FC ทุกท่าน <coughs> ตัวเลขและแนวทางของหลวงปู่คงครับพี่น้อง FC ทุกท่าน เพิ่นจะ อยู่ทางโคราชพุ่นละครับ แต่ว่า มันหนังประจำพรรษาอยู่ทางพี่ แต่ว่าตัวเลขและแนวทางของเพิ่นเป็นเลขสูตรครับพี่น้อง FC ทุกท่านสูตรนี้ไม่ธรรมดา สูตรนี้เข้ามาแล้วบ่แม่นน้อยๆงวดครับพี่น้อง FC ทุกท่าน วันนี้เลยสินำพาทุกท่าน FC ทุกผู้ทุกคนแฟนคลับแฟนช่อง มาเบิ่งตัวเลขและแนวทางของหลวงปู่เพิ่นงวดประจำวันที่16 สิงหาคม 2565 ครับพี่น้อง ตัวเลขของหลวงปู่เพิ่น ย่อมือเข้ามาใกล้มือเข้ามาจะออกมารูปแบบใดพี่น้อง FC ทุกท่านเดี๋ยวเราไปฟังพร้อมๆกันเนาะพี่น้องเนาะ เราก็ไปกราบนมัสการหลวงปู่เพิ่นครับพี่น้อง FC ทุกท่าน ตอนนี้แอดเอ็นอยู่วัดครับพี่น้องมาฮอดมาถึงแล้วครับพี่น้อง ท่านใดเข้ามาแล้วพี่น้องเด้อขอกำลังใจนะครับฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เป็นกำลังใจให้แหล่พารวยนำในเด้อพี่น้อง ไปพี่น้อง FC ทุกท่านเบาหลายสีใหญ่ห่างครับที่นำพาทุกท่านเข้าไปกราบนมัสการหลวงปู่เพิ่นครับ กราบนมัสการ
มัสการค่ะปู
ครับกราบนมัสการครับปู่
หลวงปู่ครับ สาธุสาธุครับ
เจริญพรจ้ะ
ครับวันนี้ทางช่อง
ทีมงานเนาะทีมงานมาถวายปัจจัยปูน้ำค่ะทำบุญน้ำปู
ปัจจัย ครับ สาธุครับปู่
ค่าน้ำค่าไฟครับพี่น้อง
ได้ข่าวว่า ปูสร้างหยังก่อค่ะทั้งวัด
จะสร้างกุฏิ
สร้างกุฏิ
สร้างกุฏิ
สาธุค่ะ มีโอกาสได้ร่วมบุญน้ำปูเนาะค่ะมื้อนี้
แม่น
ก็ถือโอกาสมาย้ำ โค้งสุดท้ายเนาะค่ะโอปอ
แม่นครับผม
แม่นครับ
ที่มาของ33งวด
ที่มาความครับ
FC ถามเขามาหลาย
FC แบบโอ้แบบ33งวดเลยอย่างเงี้ยนะฮะ
แอดมินก็เพิ่งฮู้เป็นงวดแรกคือกันค่ะ
ครับ
เป็นเพิ่งรู้ข่าวค่ะ
ชุดสรุปบนครับ
สรุปบนนะครับงวดนี้ปู่สรุปบนมาให้
ชุดสรุป วันที่16 สค 65เป็นชุดสรุปเลย บน15 16 25 26 35 36 13 14 23 24 33 34 บน
บนนะครับ
ดับ 3 6นี่ตัวดับ
ชุดบนนะครับ
ตัวนี้ตัวดับ
ตัวนี้ตัวดับ3กับ6
เด่น 4 กับ 5 เด่น ตัดตัวดับ ตัดตัวดับทิ้งดับ 3ดับ
ตัดตัว
3 3 ตัด ตัด
ครับ
บนจะเหลือเด่นอยู่แค่4 กับ 5เหลืออยู่4หาง เหลืออยู่นี่
เหลือ15 25นี่นะครับ
บนจะเหลืออยู่แค่นี้
บนอย่างเดียว
บนจะเหลืออยู่แค่นี้เหลือ 4ตัว
แต่ตัวเลข เหลือ4ตัวนะครับปู่ เหลือ15 25
ได้ฉายาใหม่แล้วปู่สายตัด
ปู่สายตัด
ปูสายตัด อ๋อเลขหลายๆตัวปูตัดออกมาเหลือหน่อยเนาะปูตัดเก่งค่ะ
ครับ ครับ
ตัดแบบไม่เกรงใจ
ตัดแบบไม่เกรงใจเลยนะฮะ <laughs> มี15 25นะครับ14 24
จะตัดเหลือแค่นี้
แม่น
ตัดแล้ว
ดับ3 กับ 6บน
ครับ
ประเด็นมัน4 กับ 5สรุปล่าง
3กับ6นี่บ่มาบนแม่นบ่ค่ะ
บน
6 นี่มา
บนไม่มา
6มาได้แต่หลัก6นี่มาได้แต่หลักร้อย
มาได้หลักร้อย
เมื่อก่อนมัน งวดที่แล้วดับ 5มันออกมาหลักร้อย หลักสิบหลักหน่วย
14ก็มีค่ะงวดนี้15 14ตัดออกมาแล้ว25ก็แม่นบ่ค่ะ
25แล้วก็24มีชุดล่างใช่ไหมครับปู่
ล่าง
ปูเพิ่นตัดบนตัดล่างให้พร้อม
ตัด สายตัด
สายตัดนะครับ
ชุดนี้ชุดล่าง34งวด ตัดออกมาแล้วเลย
ชุดล่าง34งวดนะครับปู่
9 8 5 8 1 8 9 4 5 0 9ล่าง ดับ 5 กับ 9 ดับ5กับ
ดับ5กับ9
9เด่น1
เด่นมาหนึ่ง
ดับ5 ดับ5กับ9จะดับอยู่ไหม ตัด9ตัด5ตัด7ชุด เลข ที่34งวดจะเหลือแค่นี้นะ ชุดล่าง
เหลือ1เหลือ81กับ21ครับผม
ชุด
โอ้เหลือสองคู่เนี่ยบ่ค่ะ
สองตัวโคโลพี่น้อง
สองคู่
ตัดแล้วเหลือแค่นี้นะครับ
21กับ81ตัดมาแล้ว
ชุด34งวดนะครับปู่
ชุดล่างอย่างเดียว
โอ้
จะตัดถูกไหม
โอ้ลิน
ค่ะอี
หาง่ายครับพี่น้องแล้วนี่หาง่ายเลย
ค่ะอีค่ะ
พี่น้อง FC ท่านใดสิไปหาฉลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะ
ครับ
จะตัดถูกไหม
หาง่ายๆเลย
แต่ถ้า
8 81กับ21ตัวเดียว
ครับ แต่ใครชอบชุดเต็มก็สามารถพิจารณาดูได้นะ
แม่น
ชอบชุดเต็มก็
ครับผม
ครับแม่น
พิจารณาได้
ชุดเต็มกับพิจารณา
ครับ
แต่นี่เป็นชุดตัดชุดสรุป
ได้ครับพี่น้อง
ปูตัดให้พิเศษค่ะวันนี้ใกล้มือแล้วเนาะค่ะปูเพิ่นได้เน้นให้
ครับผม ครับ
สำหรับงบน้อย ห้ามพลาดค่ะงบน้อย
ในชุดสรุปแล้ว
บนมี4คู่ล่าง2คู่โคโลพี่น้อง
บน4คู่ล่าง2คู่ พิจารณา
ครับ
หาลอตเตอรี่ไว้
บน
ปู่เพิ่นกำลังสิสร้างกุฏิครับพี่น้อง FC
สร้าง
สร้าง
ทุกท่าน
กุฏิ
กุฏิ
สร้างกุฏิ
ทางวัดว่าท่านมีกุฏิบ่ค่ะหรือสร้างใหม่
ครับ
กุฏิเก่ามัน
สร้าง ผูพังลงหมดแล้วครับพี่น้อง
ห่าง ป วกกิน
ช่วงนี้จำพรรษา
ล่างมีเหลือสองคู่บ่ค่ะ
หน้าล่างตัดเรือ 2คู่
ล่าง ครับ
โอ้ค่ะงบน้อยห้ามพลาดปูตัดปูสายตัดนะคะ
ขอเบอร์โทรหน่อยครับปู่
ใส่เบอร์โทรนำแน่ค่ะเพื่อ FC เพิ่นอยากถามหลังไมค์เนาะ
ครับผม
สอบถามเพิ่นได้ครับพี่น้องท่านใดที่เป็นปูนเป็นอิฐเป็นทรายเป็นเหล็กเป็นหยังกัน โทรหาปู่เพิ่นครับ
ปู่ก็เสนอเป็นเพียงแค่แนวทางนะครับ
แม่นครับแม่น
เขามาแล้วจักงวดบ่ค่ะปู
ครับกด
เลขล่างเนี่ยเขา33งวดงวดนี้เป็นชุด34
เขามา33งวดงวดที่34
เฉพาะล่างใช่ไหมครับปู่
เฉพาะล่างอย่างเดียว
แล้ว แล้วบนล่ะครับปู่
บนชุดนี้เขา3-4งวด งวดนี้เป็นงวดที่4
งวดที่สี่
จะเดินต่อไหม
ครับแต่ว่าพระเอกนี่คือล่างเลยใช่ไหมครับปู่
อีกคือล่าง จะเดินต่อไหม
คู่พระเอกชุดล่างมาประจำสองคู่นึงได้ค่ะพี่น้อง
ฮ่า ครับ
จะเดินต่อไหม
จะเดินต่อไหมต่อครับผม
จะเดินต่อไหม
ครับ
ถ้าเดินต่อก็ได้พี่
นี่ครับ ขออนุญาตนะครับ
เลขบ่หลายตัวพี่น้อง
ขอให้สูตรเดินต่อ
เลขหน่อยๆตัวนึงพี่น้อง FC
นี่คือสูตรเต็ม
ไม่ไกลกันยับไปคุณเออ
ขอให้สูตรเต็มขอให้สูตรเดินต่อ
ขอให้สูตรเดินต่อนะครับ
ล่างสองตัวโคโล
จะเดินต่อไหม
โอ้เหล็กลางซื้อบ่ยากเลยเนาะ
แม่นครับซื้อบ่ยากเลยเลขล่างพี่น้อง FC ปู่เพิ่นกำลังสิสร้างกุฏิครับพี่น้อง FC ทุกท่านเพิ่นก็
มีสองคู่เท่านั้นล่างนะคะ
ทางช่องก็เลยมา สอบถามตัวเลข
คือ จากหลายๆตัวปูเพิ่นตัด เหลือซ้ำนี่ค่ะ
ครับ
สูตรบนดับ3กับ6บนนี่มา15 14 25 24ค่ะ ล่างมา21กับ81
คู่เดียวโคโล
เลขดับนี่มี5กับ9คือล่างบ่มาว่าซั่น
กองฉลากเขาไม่มีเลขดับ
กองฉลากไม่มีเลขดับ
บ่มีเลขดับเลยครับพี่น้อง
ปูบอกว่ากอง
ชมบรรยากาศในวัดในว่าครับพี่น้อง FC ทุกท่านปู่เพิ่นสิสร้างกุฏิใหม่ครับพี่น้อง FC ทุกท่านเพิ่นจะเลยปล่อยตัวเลขและแนวทางออกมา เพิ่นสิสร้าง กุฏิเนื่องจากกุฏิหม่องเพิ่นอยู่นี่ ผุพังลงหลายครับพี่น้อง FC ทุกท่านเพิ่นก็เลยปล่อยตัวเลขออกมา แต่ว่า ทั้งช่องก็มาได้ช่วงที่มาตองวัดเมื่อกี้เนี่ยมากินตำส้มพี่น้อง ก็เลยได้ยินข่าวเรื่องของปู่เพิ่นนี่แหละ โอ้ยมาหาแหละพี่น้องเอ้ยตะกี้แอดไปอยู่ไสคือบ่ได้เข้ามาหาเพิ่น ว่าสั่นแม่นพาพี่น้อง FC ทุกท่านมีโชคมีลาภกันหลายงวดแล้วล่ะครับพี่น้อง FC ทุกท่าน จนซาไปเบิดตำบล ไปจอดกินตำส้มเลยรู้เรื่องรู้ราวครับพี่น้อง FC ทุกท่านมื้อนี้ก็มาเลยตามโค้งสุดท้ายท้ายสุดโค้ง ตัดแล้วครับพี่น้อง FC ทุกท่านทุกตัวเลขตัดออกมาหมดแล้วเหลือ6ตัวโคโลครับพี่น้อง FC ทุกท่าน เข้ามาเบิ่งกันครับพี่น้อง FC ทุกท่านตัวเลขของเพิ่นเหลือตัวใดแน่ ไปพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง FC ทุกท่าน เหลือ15 15ชุดบนนะพี่น้องเด้อเดี๋ยวกำลังถ่ายอยู่นี่ชุดบนครับ15 14 25 24เป็นชุดบนครับพี่น้องแยกบนแยกล่างไปให้อย่างดีครับ แล้วก็มาชุดล่างปึ๊บ ชุดล่างคู่เดียวโคโลครับพี่น้อง FC 81 21ก็พี่น้อง FC ทุกท่านจะไปพิจารณาตัวเลขและแนวทางของปู่เพิ่นครับพี่น้อง FC แอดเขียนตัวหน่อยโพดบ่ บ่หน่อยนะพี่น้อง FC ทุกท่าน ก็ไปพิจารณาเป็นตัวเลขและแนวทางครับ จากสูตรล่างนี่เพิ่นว่าเขามาแล้ว34งวด สูตรบนเขามาแล้ว33งวด เอาง่ายๆว่าโอ้ยแอบไปอยู่ไสมาเนาะพี่น้องตะกี้ก็ได้ มื้อนี้ก็เลยสบโอกาส ปัก โค้งสุดท้ายไปเลย ก็ไปพิจารณาครับ ปู่เพิ่นกำลังสร้างกุฏิใหม่พี่น้อง FC ทุกท่านหามีโชคมีบุญวาสนาเนาะสิร่วมสร้างกับโทรหาปู่เพิ่นได้ครับ 090 412 2392 090 412 2392 ปู่คงครับพี่น้อง FC เพิ่นก็มาจากโคราชพุ่นละครับพี่น้องโคราชกันเองพุ่นละครับ เพิ่นก็เดินทางมาบูรณปฏิสังขรณ์สร้างวัดสร้างว่า แล้วก็มาจำพรรษาอยู่จังพี โชคดีไม่ใช่สุขุสุขคนครับพี่น้อง FC ทุกท่านลำลำรวยๆสุขุสุขคนพอกันใหม่คลิปหน้าฝากได้เด้อพี่น้องฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เป็นกำลังใจให้แหล่พารวยน้ำในเด้อพี่น้องพอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้สิได้ลาลงไว้ส่ำนี้สักก่อนสวัสดีงามๆครับ